ถามว่าและผลงานของคุณเศรษฐาทวีสินณวันนี้เป็นยังไงอ่ะมาดู
ครับ
Nation Insight เจาะลึกให้เป็นเรื่องๆแล้วกัน ความตั้งใจมุ่งมั่นเนี่ยพี่ช้าง
อันนี้ทุกคนให้
ทุกคนให้นะผมว่าผมว่าไปถามโพลหรือถามใครทั้งหมดเนี่ยความตั้งใจมุ่งมั่นเนี่ย
เขาให้ให้เห็นท่านนายกไปไปต่างประเทศไปต่างจังหวัดไป
ลุยมาก เออ
ในลงเทพลงพื้นที่เยอะเขาให้เกินร้อยเลย
อันนี้เกินร้อยเฮ้ยจบ
เกินร้อย
ไม่มีคำถาม ไม่มีข้อสงสัย
ความตั้งใจความมุ่งมั่นไม่ใช่ผลของมันนะ
ใช่ การโฟกัสนโยบายสามเดือนเนี่ยต้องบอกว่านายกเนี่ยเขาเน้นภาพกว้างมาก
อ่า ยังไม่โฟกัส
ยังไม่แต่หลังจากนี้ต้องดูว่าจะโฟกัสไหมคำว่าโฟกัสหมายถึงว่า พอภาพกว้างแล้วเนี่ยหลังจากนี้อะไรเป็นปัญหาสำคัญจะเน้นอะไร
ครับ
จะเน้นอะไร จะเริ่มเห็นไหมหลังจากนี้ค่อยว่ากัน
อืม ภาคต่างประเทศ
ภาคเราโอ้นี่โดดเด่น
โอ้โดดเด่น
โดดเด่นมาก
โดดเด่นโดยเฉพาะที่เรื่องของอ่าสงครามนะฮะที่แบบอิสราเอลฮามาส
เออ ตัวประกันตัวประกัน
ที่ช่วยตัวประกันได้มาหลายคนแล้วเหลืออีกไม่กี่คน
ถึงแม้ฝ่ายค้านจะกันแน่กันแหนหน่อยแต่ต้องบอกว่าเรื่องนี้
เอ้า คุณพิธายังชื่นชมนะเรื่องนี้
ใช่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 เพราะนั้นเรื่องการต่างประเทศเนี่ยไปต่างประเทศเนี่ยเกินสิบประเทศนะ
ครับ ครับ
ในจะ
ที่โดดเด่นเพราะว่านายกตัวสูงทัดเทียมกับผู้นำอ๋อไม่ใช่แหละ
ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวไม่ไม่ได้เกี่ยวโดดเด่นนั้นเพราะภาคการต่างประเทศดึงนักลงทุนความสัมพันธ์ประเทศนี้
ครับ ครับ
โดดเด่นมาก
อืม
ดูแลค่าครองชีพต้องบอกว่ามาเน้นเรื่องเยียวยา
ครับ
เรื่องของไม่ยังไม่แตะต้องเรื่องของโครงสร้างเช่น
การปรับโครงสร้างเช่นเรื่องราคาน้ำมัน
ราคาน้ำมันเนี่ยไปเยียวยาชดเชยตรงนู้นกำหนดราคาตรงนี้
อ่าแต่ยังไม่ไปผ่าโครงสร้างราคาน้ำมัน
อ่านี่ยกตัวอย่าง
ครับ
เยียวยายังไม่แตะโครงสร้างเรื่องตลาดทุนเนี่ยโอ้โหพี่ช้างเป็นไงตลาดหุ้นตลาดทุน
ฮะ ตอนนี้เละเทะ
เละเทะต้องบอกว่าเละฮะ
ฮะ
วันเป็นปัญหาใหญ่ตอนนี้นะเรื่องหุ้นกู้เนี่ยจะ default ไม่ default เนี่ยคนถามทุกวัน
เรื่องหุ้นกู้เรื่องราคาหุ้น
เรื่องราคาหุ้นหัวใจสำคัญคือเสน่ห์ฮะ
ครับ
เสน่ห์ของตลาดหุ้นไทยที่แย่มากตอนนี้ถ้าเทียบกับภูมิภาค
อืม ครับ
การแก้ปัญหานี้
อ่า
ได้ความเรื่องมุ่งมั่น
มุ่งมั่นและก็ได้การตลาด
แต่ได้การตลาดได้ผลทางการเมือง
ครับ
แต่บอกแล้วว่าเรื่องของการแก้หนี้โดยเฉพาะหนี้นอกระบบเนี่ยมันโอ้ท้าทายปัญหา
มัน มัน นอกจากท้าทายและเป็นเรื่องที่ผมว่าแปลกตรงอย่างหนึ่ง
คือ
คนที่ลงทะเบียน เก้าหมื่น กว่าคนเนี่ยนะ
ครับ
กลายเป็นเจ้าหนี้มากกว่าลูกหนี้
<laughs> เออ
แปลว่าอะไร
ไอ้นี้น่าสนใจต้องไปดูไส้ในเป็นไง
เออ
ได้ความมุ่งมั่นแต่ทุกคนก็ลุ้นว่าปัญหานี้มันจะแก้ได้ไหมเพราะมีความพยายามมาหลายรัฐบาลแล้วโครงการขนาดใหญ่พี่ช้างตอนนี้ส่วนใหญ่แล้วยังอยู่ในขั้นถกละวางแผนต่างๆแลนบงแลนบิดต่างๆ
ครับ ตอนคือตอนนี้ท่านนายกชูแดนบิดอย่างเดียว
อ่ะแต่ก็ถามคือแล้ว อี ซี ของเดิมล่ะ
ไม่ชัด
เออรัฐบาลนี้ไม่รู้เอายังไงนะ
ไม่ชัด
รถไฟความเร็วสูงเอายังไง
ไม่ชัด
จะแก้ไม่แก้สัญญงสัญญาไม่ชัด
ไม่ชัด อ่า
ไอโครงการท่าเรือมาอะไรเป็นไง
ก็ยังไม่ยังไม่มีรูปเป็นร่าง
ไอสนามบินอะไรเมืองการบินอู่ตะเภา
เมืองการบินอุตภเปาก็ยังไม่ชัดเจนว่าตกลงจะเอายังไง
จะเอายังไง จะสานต่อของลุงตู่ไม่ลุงตู่อ่ะเพราะฉะนั้นโครงการใหญ่ตรงนี้ยังมีคำถามหลายโครงการ
ครับ
เรื่องแก้ยาเสพติด
อ๋อ
เป็นนโยบายหลักของรัฐบาลเหมือนกันนะ
เป็นนโยบายหลักและก็เริ่มเห็นผลงานของรักษาการเลขาธิการปปส
ปปสใช่ไหม
เมื่อวันก่อนเห็นไปแบบไปเยี่ยมหน่วยกำลังกองผาเมืองอ่ะ
อ่าอ่า
ที่ไปยึดยาบ้าโอ้วิสามันคนร้ายสิบห้าคน
โอ้โหไอ้
ยึดยาบ้าสองล้านกว่าเม็ด
ไอ้นี่เยอะมากนะ
เยอะนะฮะ
แต่ว่าตอนนี้เริ่มวางแผนแล้วเริ่มเห็นบางส่วนนะครับ
ครับ อืม
แก้คอร์รัปชันเห็นชัดยัง
ยัง
ยังยังพูดจะชัด
โอ้ผมพูดเต็มปากเลยเพราะว่าแก้คอร์รัปชันเห็นชัดได้ยังไงแค่เรื่องหมูเถื่อนนะ
พูดเร็วมาก ครับ เออเออ
ใช่ไหม
มันบทเรียนนะ
บทเรียน
อ่าเรื่องเรื่องของกำนันนกถึงไหนแล้ว
โอ้นั่นซื้อขายตำแหน่งยังมีอยู่
ภาพลักษณ์ยังไม่ชัดเจนการจัดการยังไม่เห็นรูปธรรมบอกแล้วนายกก็พูดเองนะการแก้ปัญหาคอร์รัปชันที่ดีที่สุดบทเรียนของเกาหลีในฮ่องกงอะไรแต่เนี่ยจับปลาตัวใหญ่ครับ
อ่า ครับ
ปลาตัวใหญ่ยังไม่เกิดฮะ
อืม
การบริหารงานภาครัฐต้องบอกว่าทีมรัฐบาลเนี่ยแต่ละพรรคการเมืองที่รวมกันเนี่ยเป็นทีมไหม
แทบแทบจะบอกว่ารัฐมนตรีคนอื่นไม่ทำเลยนายกทำอยู่คนเดียวมันเลยไม่เป็นทีม
ไม่รู้ ไม่รู้ยังไงแหละแต่ภาพคือนายกลุยเดี่ยว
อืม
support ข้างหลังเนี่ย
ครับ
พรรคร่วมรัฐบาลยังไม่เห็นนะ
นี่พอมาพอหายไปนานนะคนนี้
เหรอ
คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์วันก่อน
ออกมาแถลงละเอียดมากนะ
วันก่อนเราเห็นยืนเลคเชอร์
อ่า
เลคเชอร์บอกว่า ของรัฐบาลเศรษฐาร้อยวันเนี่ยหนึ่งคิดดีทำได้ ยกตัวอย่างเช่นช่วยตัวประกันที่ผมบอกนะ
อันนี้ชมชม
ชมนะคิดไปทำไป
เอ่อ
digital wallet ไม่ชัดเจนเงินเดือนข้าราชการกับแลนบิด
digital wallet เงินเดือนราชการ แลนบริดจ์นะอันนี้
คิดคิดสั้น
คิดสั้นยังไม่คิดยาว
อ่า
ค่าไฟก็เรื่องไม่ปรับโครงสร้างอันนี้ถูกรถไฟฟ้ายี่สิบบาทข้อสี่
อ่า ครับ ครับ คิดใหญ่ทำเล็ก
ซอฟต์พาวเวอร์วีซ่าฟรีนะสปกค่าแรง
คิดอย่างทำอย่าง
คิดอย่าง ไอ้นี้น่าสนใจ
เรื่องร่างรัฐธรรมนูญกับปฏิรูปกองทัพ
ไอ้นี้ทางเขาเลยนะ
อ่า
ทางก้าวไกลเลยคือคิดอย่างทำอย่างเนี่ย
ไม่ไม่ใช่ก้าวไกลคิดอย่างทำอย่างแต่ถ้าก้าวไกลกล่าวหาว่านายกอ่ะคิดอย่างทำอย่าง
คิดอย่างทำอย่างไงแต่ทั้งสองเรื่องนี้ก้าวไกลเขาเป็น branding ก่อนนะ
ครับ
โอเคไอ้นี่คือห้าข้อคิด
ครับ
ที่คุณพิธาออกมา
เนี่ยเขาจากกราฟที่ให้คะแนนเนี่ยเขาเรียก ไอ
ไอ เอฟดี
ไอดีโพนะ
Poll นะ Survey ที่เคยร่วมทำกับ Nation Poll เหมือนกันนะ
สถาบันอนาคตศึกษาเพื่อการพัฒนาเขาบอกเฉพาะนายกรัฐมนตรีได้
ใช่ครับ
ห้าจุดหก เต็มสิบ
แต่รัฐบาลได้ห้าจุดห้า
การชี้เฉียด รัฐบาลต่ำกว่านายกโดดเด่นกว่า
คือข้อสังเกตนะให้เห็นเลยเมื่อกี้บอกแล้วการทำงานเป็นทีมไม่เห็นเนี่ย
ครับ อืม
ดูเลยว่านายกรัฐมนตรี
นายกก็โดดเด่น
เด่น
นายกอุ้มรัฐบาล
นายกต้องบอกว่าผลเนี้ยนายกอุ้มรัฐบาลที่พี่ช้างพูดถึงถูกแล้ว
ครับ อืม
แต่ฝ่ายค้าน
ฝ่ายค้านก็ไม่โดดเด่นปกติเวลานายกคาบลูกคาบดอกรัฐบาลคาบลูกคาบดอก
ฝ่ายค้านต้องโดดเด่น
ฝ่ายค้านจะนู่นฮะปัญหาก็คือว่าฝ่ายค้านก็เกือบตก
กลุ่มข้ามตกนะ
ฝ่ายค้านก็เกือบตกเพราะยังมารุมมาตุ้มหนึ่งพรรคก้าวไกลมีปัญหาตัวเอง
ครับ
เรื่องของการอะไรคุกคามทางเพศ
มันมีมีหลายเรื่อง
พรรค พรรคประชาธิปัตย์ก็มีปัญหาเรื่องหัวหน้าพรรค
<laughs> เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นฝ่ายค้านเลยยังมีผลงาน
อย่าเพิ่งดีใจนะฝ่ายค้านเนี่ยมากกว่านายกมากกว่ารัฐบาลนิดเดียวอย่างที่บอกคือถ้ารัฐบาลนายกได้ระดับนี้ฝ่ายค้านต้องแปดเก้า
นิดเดียว คือฝ่ายยังเอิญฝ่ายค้านยังตั้งหลักทำงานไม่ได้ตัวเองโดนแก้ไขปัญหาของตัวเองเยอะ
ใช่ไหม ใช่ไหมผลงานยอดเยี่ยมรัฐบาลในร้อยวันแน่นอนลดค่าไฟ
ก็ค่าน้ำค่าไฟ
นโยบายดิจิทัลพักหนี้กระตุ้นเศรษฐกิจนะ
พักนี่ ครับตามตามโพฮะทุกโพเป็นอย่างนี้เลย
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เหมือนกันหมดนะ
ครับ
ไม่ว่าโพไอ ไอ เอฟ ดี หรือว่าโพของนิด้าโพก็เป็นแบบนี้นี่คือหนึ่งร้อยวันของนายกเศรษฐาทวีสินถามว่าถึงตอนนี้ยังต้องพิสูจน์ไหมครับยังต้องพิสูจน์อีกโดยเฉพาะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีเรื่องท้าทายให้นายกเศรษฐาทวีสินอีกมากมายครับ